เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานี้ครับ บริษัท surelife เทเลคอม จำกัด จัดงานเปิดตัว Grand Opening กับ surelife Sure We Can ให้กับชาว chiangmai ในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่า chiangmai แอร์พอร์ต surelife เทเลคอม ดำเนินงานมาแล้ว แปด ปี เปิดตัวไปแล้ว สิบสอง สาขาทั่วประเทศ นำเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย อุปกรณ์มือถือ โทรศัพท์มือถือ ทุกรุ่นทุกชนิด อัปเดตล่าสุด มาโชว์ในงาน พร้อมกันนั้นยังจับแจกรางวัลให้กับลูกค้า ผู้มาใช้บริการ และสื่อมวลชนที่มาร่วมทำข่าวเปิดตัวด้วยครับ